สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะชวนมาทำขนมเปี๊ยะกุหลาบกันอีกรอบนะคะ แต่วันนี้จะเป็นไส้โกโก้หนึบและเกาลัดเชื่อมค่ะ ลายขนมเปี๊ยะชัดเวอร์เลยนะคะ ก่อนจะไปดูรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูขนมอร่อยบ้านจุกันค่ะ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ ค่อยๆเทน้ำมันใส่ลงไปนะคะ แล้วนวดต่อจนให้เนื้อเขาเนียนละเอียดเลยค่ะ แบ่งเป็น สิบ ก้อนเท่าๆกันนะคะ ก้อนประมาณ สามสิบหก กรัมค่ะ ใครมีสีเจลหรือเป็นสีน้ำใส่ลงได้นะคะ แต่ที่นี่มีขายแบบผงแบบนี้ที่สกัดมาจากธรรมชาตินะคะ เสร็จแล้วพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ใช้ผ้าหรือพลาสติกนะคะ ปิดเอาไว้กันเขาแห้งด้วยค่ะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วค่อยๆเทน้ำมันใส่ลงไปนะคะ นวดๆให้เขาเข้ากันค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้นำแป้งชั้นนอกและชั้นในมาห่อเข้าด้วยกันค่ะ เมื่อห่อเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พักแป้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้จะใส่เป็นไส้โกโก้หนึบและเกาลัดเชื่อมนะคะ ส่วนวิธีการทำโกโก้หนึบเดี๋ยวจูจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เกาลัดเชื่อมบางลูกจุ๊กก็แบ่งครึ่งนะคะ ส่วนบางลูกจุ๊กก็ใส่ทั้งลูกเลยค่ะ ลูกไหนแป้งเกินมาเราก็สามารถตัดออกได้นะคะ จุจะทาไข่แดงเฉพาะลูกที่เป็นไส้โกโก้หนึบนะคะ จะได้จำง่ายเนาะ ส่วนลูกที่ไม่ได้ทาอะไรนั่นคือไส้เกาลัดเชื่อมนะคะ ลูกที่ใส่ไส้เกาลัดลูกเขาจะไม่กลมนะคะ เพราะว่ารูปทรงของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งนะคะ เราไม่สามารถปรับรูปทรงให้กลมได้ค่ะ วอร์มเตาไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ อบที่ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อวางพักให้เขาเย็นนะคะ สามารถเสิร์ฟได้เลยค่ะ รูปทรงของไส้เกาลัดเชื่อมจะไม่กลมสวยเท่ากับโกโก้หนึบนะคะ จานนี้คือไส้โกโก้หนึบนะคะ คือตัวไส้เขาจะสามารถปรับทรงได้ตอนที่เราห่อนะคะ รูปทรงจึงออกมาค่อนข้างจะกลมมากกว่าตัวไส้ของเกาลัดเชื่อมนะคะ คาปูชิโน่พร้อมนะคะ ขนมเปี๊ยะลายชัดเวอร์ อื้อหือ ฟินสุดๆเลยค่ะ มาผ่าดูไส้เกาลัดด้านในกันหน่อยนะคะ ตัวเกาลัดเชื่อมเขาจะมีความฉ่ำนะคะ ทำเป็นไส้ขนมแบบนี้ขอบอกได้เลยนะคะว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาผ่าดูไส้โกโก้หนึบกันบ้างนะคะ ตัวไส้โกโก้หนึบเขาก็จะมีความเข้มข้นของตัวโกโก้นะคะ เมื่อกินด้วยกัน อื้อหือ เขาบอกได้เลยนะคะว่าอร่อยมากๆเช่นกันค่ะ ใครชอบไส้ไหนนี่คือเลือกกินเลือกทำได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น มาดูจานนี้นะคะ ไส้เกาลัดเชื่อมค่ะ ตัวเกาลัดเชื่อมนะคะ พอเข้าเตาอบแล้วเขาก็จะมีความเยิ้มแบบนี้นะคะ เขาอาจจะหนึบๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้มีผลกับรสชาตินะคะ ส่วนตัวโกโก้หนึบนะคะ ตัวไส้ของเขาไม่ได้เยิ้มออกมาแบบเกาลัดเชื่อมนะคะ ขนมเปี๊ยะทั้งสองไส้นะคะ มีการประยุกต์ทำไว้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ